สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สยามโบ๊ทคลับนะครับ ขอต้อนรับนะครับกับกิจกรรมนะครับ Chill Out เสาร์นี้นะครับ EP 2 แล้ว EP 2 EP แรกเราก็ไปเที่ยว ร้านที่เกาะเกร็ดนะครับ แล้วว่า EP 2เนี่ยเราก็จะอยู่แถวๆเกาะเกร็ดนะครับ แต่ว่าเราจะเข้าคลอง เป็นคลองเล็กๆไปพายคายักชิลๆนะครับ วันนี้เราจะไปแวะกินอะไรอร่อยๆกันที่ชายน้ำจามจุรีนะครับ อยู่แถวๆเนี่ยนะครับเกาะเกร็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในกิจกรรมวันนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ นั่งพายโฮบี้มา
ก็ สบายดีฮะในคลองนี้มันไม่ค่อยมี คลื่นเท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่ที่คลองบางบัวทองนะฮะกับ เรือน
ชายน้ำจามจุรี เอาใหม่
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ อยู่ที่ร้านชายน้ำจามจุรีนะครับ อยู่ในคลองบางบัวทองนะฮะข้างบนก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ ก็เราพายโคบี้มาวันนี้ก็ สบายหน่อยตรงนี้ข้างในคลองมันไม่ค่อยมีคลื่นนะก็จะ พายมาน้ำเรียบๆน้ำไม่ไหลแล้วก็ใช้แรงน้อยครับ ก็เดี๋ยว จะขึ้นไปดูว่ามีของเครื่องดื่มอะไรบ้างนะฮะก็เดี๋ยวติดตามชม
สวัสดีหิวแล้วโอ้โหเดินทางมาไกลมากนะครับ ร้านนี้ตอนนี้หิวมากเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารรับประทานกัน ร้านสวยงามมากนะครับ ใครที่อยากจะมากับกิจกรรมดีๆกับเราก็ลงชื่อได้เลยนะครับ ตาม follow ตามช่องทางที่เราได้บอกไว้นะครับ แล้วมาเจอกันครับ ก็นะครับยังไงก็ขอฝากกิจกรรมดีๆนะครับ Chill Out เสาร์นี้นะครับสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกร่วมกิจกรรมนะครับ เรายินดีต้อนรับนะครับ มาร่วมกับกิจกรรมของเราเราจะมีกิจกรรมแบบเนี้ยทุกเสาร์นะครับ กิจกรรมที่แบบว่าออกมาไม่ได้มีแค่ product เดียวอันนี้เป็น product เริ่มต้นของเราครับแล้วเราไปเจอกันนะครับ product หน้าดูนะครับ ดูความชิล มีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าจะไปเที่ยวกับเราได้ไหมนะครับ บอกเลยว่าได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามใน Facebook นะครับ หรือไม่ก็สแกน QR Code ด้านล่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในทุกๆเสาร์โอเคครับ สวัสดีครับ